สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเกมที่ หก ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่สเปเซียเปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไป หนึ่งสอง เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากดานิเอล มาลดินีและก็บราฮิม ดีแอส ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากเดนิเอล เลเวอร์เด อินเตอร์มิลานวันนี้เปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเลาทาโร มาร์ติเนส กับเอดินเชโก ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากลาสลามิลินอฟสกี้ และก็ลาเฟลโทลอย อ่าส่วนทางเจโนครับวันนี้เปิดบ้านเสมอกับเวโรนาไป สามสาม เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากโดมินิโก คริสซิโต มาเทียเดสโตครับเหมา สอง ประตูนะฮะ ในขณะที่ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากเจียววานนี่ ซิเมโอซิเมโอเน่ อันโทนินบาลัก และก็นิโคล่าคาลินิช นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งเป็นเอซีมิลานฮะ เก็บไป สิบหก คะแนน อันดับสองนาโปลีมี สิบห้า อันดับสามเป็นอินเตอร์มิลานมี สิบสี่ คะแนน อันดับสี่โรม่า สิบสอง อันดับห้าอตาลันตามี สิบเอ็ด อันดับหกฟิออเรนติน่ามี เก้า อันดับเจ็ดแล้วก็แปดเป็นลาซิโอกับโบโลญญามีทีมละ แปด คะแนน อันดับเก้าแล้วก็สิบเป็นทางโตริโนกับอูดิเซ่ครับมีทีมละ เจ็ด คะแนน อันดับสิบเอ็ดเอมโปลีมี หก อันดับ สิบสอง ถึงอันดับที่ สิบห้า ครับไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุส ซัมโดเรีย เวโรนา แล้วก็เจนัวมีทีมละ ห้า คะแนน อันดับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด เป็นซาสโซโลกับสเปเซียมีทีมละ สี่ คะแนน อันดับ สิบแปด ในโซนตกชั้นครับ เวเนเซียมี สาม อันดับ สิบเก้า ลองบวย กายาลีมี สอง แล้วก็อันดับสุดท้ายซาแลนิตาน่าก็มี หนึ่ง คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นซิโร อิมโมเบเล่ที่ยิงไป หก ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนะฮะ ก็จะมียูเวนตุสเปิดบ้านเจอซัมโดเรีย เอมโปลีพบโบโลญญา ซาสโซโลเจอซาแลนิตาน่า อูเดเซ่เจอฟิเรนติน่า ลาซิโอพบโรม่า แล้วก็ทางนาโปลีจะเจอกับกายาลี ส่วนคืนวันจันทร์คู่สุดท้ายครับ ก็จะเป็นเวเนเซียเปิดบ้านเจอทางโตริโน